ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องครัวแก้วตาพาแซบ ชาแนล อีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแก้วคนเดิมเช่นเคยนะคะ เต้นมื้อนี้พี่น้อง มาถ่ายคลิปอหย่างวัดตี วันนี้นะคะก็ได้รับภารกิจ เอารถ Fortuner พ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปสะล้างนะคะ เราบอกว่าเอารถไปล้างให้แน่เด้อว่าซั่นมันเน่าซะเหลือเกินว่าซั่นพี่น้องแกก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา จะ 11 โมงแล้วนะคะ เกี่ยวกับอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง อ้วนคือเก่า <laughs> โอเคนะคะ เหมือนเกี่ยวกับจะเอารถ Fortuner ผู้ใหญ่บ้านไปล้างนะคะ พี่น้องตอนนี้ก็ กำลังเตรียมตัว ไปกับน้องแมนนะคะ น้องแมนธีรยุทธ์นะคะ คอสตูมวงแพรวพราวนะคะ พี่น้อง ตอนนี้น้องแมนก็ได้ไปถ่ายอยู่เรื่องแล้วน้องไปตัดผมนะคะ เอามอไซค์ไปก่อน เกี่ยวกับสิไปฮับเอาน้องน้องสิให้อัน เอื้อยว่าซั่นขี่รถกลับมาบ้านให้นะคะน้องแมนก็สิอยู่เรื่องกับแก้วนะคะเฮาก็ไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิเดินทางไปหม้องใดแน่นะคะ พี่น้องภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ไปเอารถไปล้างให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวแก้วเดินทางไปเลยนะคะ ได้กุญแจแล้วค่ะ ไปกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะย่างไปขึ้นรถนะคะโอ้แดดพี่น้อง บ้านพักก็สิเงียบๆแน่นะคะมื้อนี้ บอสเพิ่นก็ไปเยี่ยมแม่ยุ้ยอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไปเอารถคันใหม่เพื่อจะเดินทางไปงานพรุ่งนี้นะคะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดภารกิจหลายอย่างนะคะ เกี่ยวก็เลยได้ ทำภารกิจวันนี้ก็คือเอารถ คันนี้ไปล้างนะคะ พี่น้องก็ โอเค เดี๋ยวเราก็เดินทางกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เฮากับพ่อน้องแมนแล้วนะคะ <laughs> พี่น้องรถล้างอันคิวประมาณอีกประมาณ3คิวนะคะเฮามากิน
สวัสดีค่ะ คิวล้างรถก็ยาวคิวร้านตัดผมก็ยาว โอ
น้องแมนว่าสิไป้ตัดผมกับคิวยาวนะคะเฮาก็เลยพากันมาแอบ กินเนื้อย่างก่อนนะคะ เพราะว่าบ่ได้กินข้าวนะคะ พี่น้อง ค่ะก็เลยมีเฮามากินอยู่ร้านอยู่แถวอัน แถวหมองล่างรถนะคะหมองล่างรถกับบ่ไกลนะคะ อยู่ไกลๆนี่นะคะ ก็เลยพากันย่างมากินหมูกระทะก่อนแล้วรอเวลารถแล้วนะคะ กะ นี่แหละข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงแต่ว่าหมูกระทะยังบ่ได้มาเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูกระทะก็ได้ลงที่เตาแล้วนะคะ แซ่บบ่
อร่อยค่ะ
ท่านได้กินไป <laughs> เฮาก็กำลังสิกินกันนะคะ ตอนนี้ เพิ่งมากินครั้งแรกนะร้านนี้นะ ร้านนี้มากินครั้งแรกพี่น้องบ่ได้แบบว่า บ่เคยได้มาจักเทื่อเพิ่นเปิดใหม่แม่นบ่เงอ
จะอยากทาน
เพิ่นเพิ่งเปิดใหม่ ซิมก่อน แซ่บอยู่ เพิ่นขายเป็นชุดแล้วก็แบบไม่แบบเป็นกิโลพร้อม
โลกคือชีวิต
ดาบุฟเฟ่ต์ผักนะคะ พี่น้องถ้ากินอยู่ร้าน ผักในบุฟเฟ่ต์นะคะ ตักได้ไม่อั้นว่าซั้นแบบเลื่อนโลด
สามารถกินสักพักก็ได้
สั่งหมูชุดหนึ่ง นอกนั้นกินแต่ผัก หมูยังไม่ได้สุกนะคะ เดี๋ยว เกี่ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ พี่น้อง โอเคนะคะ อิ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ หาแสงก่อน อิ่มแล้วค่ะ แต่ว่ารถยังบ่ได้เลี้ยวเลยอ่ะ สาก เป็นยังไง
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วแต่ว่าก็ต้องได้ไปนั่งกินชาเขียวอีกเพราะว่า <laughs> รถเฮาบ่ทันได้แล้วนะคะเราต้องไปนั่งหาร้านนั่งท่ารถนะคะ พี่น้องร้านชาเขียวก็อยู่ข้างกันนี่แหละบ่ไกลนะคะ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คือสิบ่กินข้าวแลงอีกแล้วพี่น้อง กินทีเดียวแล้วแล้วเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวโอ้ยแมน
ใช่แล้วครับ
สิสู่ลมพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
สร้างทีมร้านมาอยู่บัดนี้
ได้บอก
อะไร เออคือหกแท้
หลายคนเนาะไม่รู้กัน
พี่น้องอิ่มแล้ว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 วันนี้เฮาก็สิได้ไป กินฟื้นกินชาเขียวอีกประมาณ บ่รู้ว่าตอนนี้รถใกล้สิเหลือไปนะคะเดี๋ยวแกสิพาย่างไปเบิ่งว่า
แล้วใครกัน
ว่ารถเหลือไปนะคะ
ที่ดาวเนาะ
พี่น้อง โอเคนะคะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เฮาสิย่างไปหารถพี่น้องว่าเขาเจ้าเหลือไป เอาคือรถเฮาแบบ มันก็จะเป็นร้านดอกไม้นะคะ
ชมทุ่งบ่อุทยาน
ที่แบบว่า เขาเลยมาเปิดกิจการใหม่นะคะพี่น้องเขาก็เลยมาเยี่ยมชมกิจการมันสักหน่อย
งามอยู่ดอกอยู่ร้าน
ดอกอย่างก็คือนี่เฟื่องฝ่ายเนาะ
ดอกกระดาษ
เอ้ยดอกกระดาษ มันดอกเฟื่องฟ้าเป็นแบบไหนเฮ้ย อันนี้ ตลับมันคือบ่ห่อ
กระดำพือ อันนี้ใบกะเพรา <laughs>
ผักชีกับมีอ๋อคือเลยแท้ แบบบ่ต้องแบบว่าบ่ต้องเพาะชำเองเลยแบบว่ามาซื้อเอาอยู่นี่เป็นเหน็บเอาโลดแหม บ่ต้องไปหว่านกล้า
ดอกกุหลาบ ไม่อ่อยจอ ไปทำรถก่อน
นี่อันนี้สิเป็นโอ๊ยไก่คักแน่อันนี้สิเป็นร้านกาแฟบ่ทันได้ได้ดอกนี่พ่อใหญ่นี่อยู่
ร้านกาแฟแบบว่าผู้ชายหล่อมาก
แต่ละเรื่องทางไหน ขึ้นเคียงไป
นู่นขึ้นเคียงแล้ว
เออลงขึ้นเคียงแล้วพี่น้องเดี๋ยว
เขาถ่าร้านกาแฟ
มานั่งอยู่ร้านกาแฟก่อนนะคะ
ผู้บ่าวหล่อหล่อ
ฮัลโหล เอายัง
เอาชาเขียวปั่น
ชาเขียวปั่นแล้วก็ชาเขียวเย็นหวานน้อย
อยากมาทุกวันเลย
ส่วนข่อยมาซุมื้อซุมื้อ มากินชาเขียวบ่บักไก่เด้จากเรื่องมาอั่น บ้านเอ้ยจากบ้านพักมาลืมบักไก่นะคะพี่น้องส่วนข่อยว่าอยากกินชาเขียวนี่อยากกินชาเขียวนี่ว่าซั่น บ่อยากกินชาเขียวดอกพี่น้องอยากมาเบิ่งผู้ชาย แกงละหนึ่งนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวหาน้ำมาก่อนนะคะพี่น้อง มาแล้วค่ะชาเขียวเย็นนะคะ อร่อยร้านนี้ อร่อยไหมแมน
อร่อยมาก
<laughs> ซิมกันเลยพี่น้องนี่ชาเขียวนะคะ เฮ้ยขอกบเสียงเพลงดิตัวเสียงเพลงมันสวยของน้องแมนจะเป็นชาเขียว ปลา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 
กล่องผู้ชายดี
โฟนเดลไอโฟน 15
เป็น ยังได้พูดอยู่ อยากได้หาเงินก่อน
ไอโฟน 15 นะคะ
ถ้ามีรายเดือนนี่อยากได้อยู่ รายเดือนแพงบ่
ไม่อยากแต่เขาจิตใจแหละ
อืม ไป
600-700ก็มี อีหลี
บ่เอาเครื่องนะตอนเอาเครื่องเฮ็ดแรกนั่นนะ
ประมาณ หมื่นนี่แหละ
5-6,000 7,000เพราะว่าอยู่
มันจะลงหนา3 เดือนมั้ง สิยากหยัง ฮัลโหล <laughs> ส่วนนี้เราแหงชุลมุนวุ่นวายอยู่พี่น้อง
<chuckles> แล้วชุลมุนอยู่
ช่วงนี้งดเบิกตังค์นะคะ
<chuckles> รถหมดมัน
โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนรถแล้วๆนะคะ พี่น้องแกขอนั่งจิบน้ำชาเบาๆก่อนนะคะ พี่น้องพี่น้องพี่น้องตอนนี้ก็เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านแล้วนะคะ มาตรวจสอบสภาพรถก่อนนี่นะคะล้างเรียบร้อยนะคะ จอดวันนี้ <laughs> ล้างแล้วก็จอดไว้นะคะ พี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปงานต่อหลายมื้อก็สิจอดไว้นี่นะคะ ที่นี่ได้รับภารกิจอีกหนึ่งภารกิจไปซื้อเนื้อย่างบอสเราโทรมาบอกว่าให้ไปซื้อเนื้อย่างซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงทีมงานนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังสิเอารถเผิงหน่อยไป เพราะว่าสิซื้อไว้ว่าเอาเตาเอาหยังมาพร้อมนะคะพี่น้องก็เลยได้เอารถเผิงหน่อยไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่เลิงอีกนะคะ พี่น้องแต่ว่าสิพาเผิงหน่อยไปซื้อของอยู่อั่นมุกดาหารก่อนแล้วก็ตอนกลับจั่งสิแวะซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงทีมงานนะคะ แลงนี้บอสก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงทีมงานเป็นหมูกระทะแบบหลายแฮงพี่น้องกินจนแบบว่าจุกๆข้อยกินอีกแล้วหมูกระทะอีกแล้วมื้อหมูกระทะแห่งชาตินะคะ พี่น้อง โอเคนะคะคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวแก้วตาพาแซบ ชาแนล ด้วยนะคะมื้อนี้ก็ได้รับภารกิจทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสิไปเฮ็ดอีกภารกิจหนึ่งก็คือไปซื้อของมาให้ทีมงานกินข้าวแลงนำกันนะคะ พี่น้องโอเคนะคะ บ๊ายบาย